เอาละครับเราก็มาเปิดตอนที่ 13 กันเลยนะครับผมก็คือเริ่มเรื่องนะครับอยู่ที่งานโรงเรียนนะครับผมอิซึกินะครับบอกพระเอกว่าเราทั้ง 5 คนนะครับจะรอคนในคนละห้องกันนะครับเรื่องที่พวกเราคุยกันไว้แล้วนะครับขอให้อุเอซึงิคุงนะครับ ใส่ใจจริงๆด้วยนะครับก็คือแต่ละห้องนะครับจะมีนางเอกนะครับแต่ละคนก็คือให้พระเอกเลือกนะครับว่า จะเอาคนไหนนะครับผมก็คือเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยนะครับพระเอกก็ไปเปิดประตูนะครับผมมิคุนะครับเปิดประตูห้องของนิโน่นะครับอยู่พร้อมกับน้ำอัดลมแล้วบอกว่ามันจบแล้วนะครับทั้งสองคนก็กอดกันนะครับอิจิกะนะครับ พูดขึ้นมาว่านายเลิกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสินะ ฟูทาโร่นะครับคิดว่าคราวนี้เขาไม่ยอมแพ้แน่ จนตามเจอโยซึบะแล้วก็สะดุดล้มหมดสภาพอย่างน่าอนาถนะครับผม โยซึบะนะครับ ย่องเข้ามาดูสภาพศพนะครับแต่ก็โดนฟูทาโร่นะครับจับขาไว้บอกว่าพี่น้องแฝดห้าทุกคนนั้นเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะครับและเขาเองก็ชอบทุกคนนะครับ ความภูมิใจของเขาครับคือการได้เป็นติวเตอร์กับพวกเธอทุกคนนะครับผมแต่เขาก็ย้ำว่าถ้าไม่มีโยซึบะนะครับคอยช่วยตัวเขาคงล้มเหลวไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับตัวเขาเป็นคนที่อ่อนแอน่าสมเพชที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแต่นี่คือความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวนั่นคือเขาต้องการที่จะมีความสุขและมีโยซึบะอยู่เคียงข้างที่ผ่านมาเขารู้สึกโล่งใจเสมอเมื่อมีเธออยู่เคียงข้างเธอคอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอและเขาเองก็อยากช่วยเหลือเธอเช่นกันดังนั้น เธอจะไม่เลือกเขาก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็อยากรู้ความรู้สึกของเธอ นะครับผม โยซึบะนะครับที่ได้ฟังแบบนั้นได้แต่ร้องไห้นะครับและคิดจะปฏิเสธความรู้สึกที่ตัวเองมีคิดจะบอกว่าตัวเองเกลียดอุเอซึงิคุงนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้และเธอก็ตอบว่า ฉันรักคุณ ฉันจะไม่โกหกอีกแล้วฉันรักคุณเสมอมา เป็นอันจบสปอยนะครับเรียกว่างานนี้นะครับผมคงไม่มีพลิกแล้วสำหรับนางเอกและเป็นเจ้าสาวตัวจริงนะครับเพราะทางอาจารย์เนกิฮารุบะนะครับผู้เขียนเรื่องก็ออกมาประกาศแล้วว่าเรื่องนี้จะจบภายในเล่มที่14ซึ่งในตอนที่114นะครับนี่หากอยู่ในฉบับรวมแล้วก็จะเป็นตอนเปิดของเล่มที่14พอดีนะครับถ้ากับว่าเรื่องนี้จะมีเนื้อหาประมาณ 7-8 ตอนนะครับก็จะอวสานซึ่งในช่วงนั้นก็น่าจะเป็นการเฉลยปมปริศนาที่เหลืออยู่บางส่วนเช่นคนที่จูบฟูทาโร่ที่ใต้ระฆังนะครับผมเบลคิสนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นโยซึบะนั่นแหละเพียงแต่เราอาจจะได้เห็นมุมมองของเรื่องช่วงนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับรวมถึงการเปิดเผยความจริงเรื่องที่โยซึบะเป็นเด็กสาวในรูปถ่ายของฟูทาโร่ในวัยเด็กนะครับที่น่าจะได้มีการเปิดเผยเช่นกันนะครับรวมถึงอาจจะเห็นมุมมองของฟูทาโร่เพิ่มเติมในตอนที่เหลือจุดเริ่มต้นที่เขาหลงรักโยซึบะเริ่มขึ้นได้ยังไงนะครับผม ก็เป็นการจบสปอยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
までは序章の序章で。